เคยสงสัยกันไหมคะว่าแต่ละศูนย์ทำไมรักษาสิวรักษาฝ้าราคาไม่เท่ากัน และราคาที่แท้จริงคือเท่าไหร่กันแน่ ไปฟังเรื่องจริงในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยิ่งสุขจะมาพูดถึงงบที่ใช้ในการรักษาสิวของแต่ละคน ยิ่งสุขเชื่อแน่เลยค่ะว่าก่อนที่นะคะ ทุกคนจะตัดสินใจรักษานะคะ จะต้องหาข้อมูล จะต้องเช็คราคาให้แน่นอนกันก่อนนะคะว่าศูนย์นี้ให้ราคาเท่าไหร่ ศูนย์นี้นะคะจัดชุดรักษาให้กี่ตัว เปรียบเทียบราคาก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแน่นอนเลยนะคะ คลิปนี้ยิ่งสุขก็เลยจะมานะคะ บอกความจริงเกี่ยวกับราคาที่ใช้ในการรักษาสิวให้หายนะคะ หรือเป็นงบที่คุณสามารถจ่ายได้อย่างสบายๆในการรักษาสิว ชุดรักษาสิวรักษาฝ้าของเราเราจะไม่จัดเป็นแพ็กเกจนะคะ จะไม่มีราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือทำเป็นกิฟต์เซ็ตราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แต่เราจะจัดชุดเซ็ตรักษาตามอาการที่เป็นจริงๆ แล้วอะไรคือตัวกำหนดราคานะคะ สิ่งที่ยิ่งสุขใช้เป็นตัวกำหนดราคานะคะ ก็คือเรื่องประเภทสิวประเภทฝ้าที่คุณเป็นกันนะคะ คุณเป็นสิวประเภทไหนนะ ยิ่งสุขแยกง่ายๆออกเป็นสองประเภทนะคะ คือเป็นสิวที่เกิดจากธรรมชาติ ฝ้าที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ หรือสิวที่เกิดจากเคมี หรือฝ้าที่เกิดจากเคมี แบบนี้นะคะ จะกำหนดราคาในการรักษาได้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็จะเป็นราคาที่ให้แต่ละคนนะคะ ไปลองตัดสินใจตัวเองว่า เอ๊ะ ของตัวเองเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ เป็นราคาคร่าวๆให้ได้นะคะ สิวธรรมชาตินะคะ ฝ้าธรรมชาติ แต่สิ่งที่ทุกคนจะต้องรับไปในการรักษาเลยนะคะ คือชุดปรับสภาพผิว ชุดปรับสภาพผิวคืออะไรนะคะ ยิ่งสุขก็เคยพูดไปหลายๆคลิปแล้วนะคะ ชุดปรับสภาพผิวของเรานะคะ จะมีนะคะสามตัวหลักนะคะ แล้วก็มีตัวเด่นในเรื่องของประเภทสิวประเภทฝ้านั้นๆนะคะ ก็จะมีสบู่ก้อนกลมนะคะ ช่วยในเรื่องของการล้างความมันและสิ่งสกปรกที่ผิวนะคะผงพอกนะคะ ช่วยในเรื่องของการดูดซับน้ำมันใต้ผิว แล้วก็ดูดสารเคมีด้วย ไพเจลนะคะ เมื่อน้ำมันส่วนเกินออกไปจากหน้าของเรานะคะ หน้าก็จะมีความแห้ง ไพเจลเนี่ยจะเป็น ตัวเติมความชุ่มชื้นทำให้ผิวสมดุล และถ้านะคะใครเป็นสิวนะคะก็จะต้องเอาตัวเอ็กต้าสิวนะคะหรือสิวส้มไปเป็นตัวปรับสภาพผิวในเรื่องของสิวซะก่อนนะคะถ้าใครเป็นฝ้านะคะก็รับชุดปรับสภาพผิวนี้สามตัวไปนะคะแล้วก็ใช้เอ็กต้าฝ้าหลอดสีน้ำเงินในการไล่ฝ้าปรับสภาพผิวในเรื่องของฝ้าซะก่อนนะคะ ทำไมจะต้องปรับสภาพผิวด้วยเดี๋ยวยิ่งสุขอธิบายให้ฟังอย่างนี้ค่ะ ในการที่เราจะทำอะไรนะคะ ผิวของเราเนี่ย แต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันอยู่แล้วบางคนผิวแห้งบางคนผิวมันบางคนผิวเจอสารเคมีบางคนเจอสารสเตียรอยด์นะคะเราจะต้องมาปูพื้นผิวให้เหมือนกันก่อนนะคะปูพื้นเพื่อที่จะสามารถรับยาตัวต่อไปได้ถ้ายิ่งสุขจะเทียบขอเทียบแบบนี้นะคะสมมุติว่าเราจะปลูกผักสักสักชนิดหนึ่งอ่ะยิ่งสุขขอพูดว่าขอปลูกเป็นต้นหอมแล้วกันนะคะก่อนที่เราจะปลูกต้นหอมเราจะต้องไปปรับสภาพดินซะก่อนไปปรับสภาพดิน ไปพรวนดินไปใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะสามารถนะคะปลูกต้นหอมได้เพื่อที่สามารถที่จะให้ต้นหอมเนี่ยนะคะเจริญเติบโตได้ดีในที่ดินนั้นนะคะการปรับสภาพผิวหน้าก็เหมือนกันนะคะจะต้องปรับผิวหน้าของเราเพื่อที่จะรับตัวยาที่เราจะใช้ในการรักษาต่อไปนะคะนี่คือความสำคัญของการปรับสภาพผิวนะคะที่หลายๆคนชอบบอกยิ่งสุขว่าไม่รับชุดปรับสภาพผิวได้ไหมขอรับเป็นชุดรักษาเลยขอใช้เป็นครีมแต้มสิวเลยขอใช้เป็นตัวรักษาฝ้าเลยนะคะอันนี้นะคะถึงจะรับไปได้แต่การรักษาก็ไม่สมบูรณ์นะคะ เข้าใจตรงกันแล้วนะคะว่าทำไมต้องมีชุดปรับสภาพผิวอ่าทีนี้มาถึง keyword สำคัญที่ทุกคนอยากรู้ชุดปรับสภาพผิวราคาเท่าไหร่นะคะชุดปรับสภาพผิวนะคะราคายิ่งสุขจะขึ้นไว้ที่นี่เลยนะคะแต่ละตัว รวมแล้วนะคะชุดปรับสภาพผิว อ่า ถ้าเป็นสิวนะคะถ้าใช้สิวส้มในการไล่ไล่สิวนะคะก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเอ็กตร้าฝ้าก็เหมือนกันถ้าเป็นชุดปรับสภาพผิวของ ชุดฝ้าก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ นี่คือชุดปรับสภาพผิวพื้นฐานที่มาถึงว่าทำไมชุดรักษาสิวรักษาฝ้าไม่เท่ากัน ก็เพราะว่าปัญหาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะสมมุติว่าชุดปรับสภาพผิวชุดนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทคุณเป็นสิวอุดตันนี่สิวธรรมชาติก่อนนะคะพูดถึงสิวธรรมชาติคุณเป็นสิวอุดตันนะคะปรับสภาพผิวด้วยชุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้าเป็นสิวอุดตันก็ต้องเอาดิสแอคเน่ไปใช้หนึ่งหลอดนะคะถ้าคุณเป็นสิวอุดตันแค่นั้นนะคะชุดปรับสภาพผิว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะยิ่งสุขคำนวณให้นะคะเครื่องคิดเลข หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ดิสแอคเน่หนึ่งหลอดราคาเจ็ดร้อยบาทนะก็บวกเข้าไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทบวกเจ็ดร้อยก็เป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถ้าคุณมีปัญหาผิวแค่นั้นนะคะแค่สิวอุดตันอย่างเดียวคุณก็รับราคาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทรักษาได้อย่างสบายๆนะคะงบสบายกระเป๋า แต่ถ้าคุณมีปัญหามากกว่านั้นนะคะมีสิวอุดตันด้วยแล้วก็มี รอยแผลสิวที่บนหน้าด้วยมีสิวอักเสบด้วยมีรอยหมองคล้ำบนหน้าคุณก็ต้อง นำโคนเขียวไปช่วยด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะช่วยในเรื่องของการนะคะรักษารอยแผลสิวผลัดเซลล์อ่อนๆโคนเขียวอยู่ที่หลอดละเท่าไหร่คะ ประมาณหกร้อยเก้าสิบยิ่งสุขตีว่าเจ็ดร้อยเลยแล้วกันนะคะจากชุดเดิมราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะบวกไปอีกเจ็ดร้อยนะคะ อ่าค่ะ เป็นเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย บวกเจ็ดร้อยเท่ากับชุดรักษาสิวของคุณชุดนี้ สองพันห้าร้อย บาทคุณจะได้เรื่องอะไรคะสิวใต้ผิวหายสิวอุดตันหายรอยแผลสิวหายสิวอักเสบหายนะคะถ้าคุณมีปัญหากับหน้านะคะเพียงแค่นี้คุณก็ รับชุดรักษาไป สองพันห้าร้อย บาทนะคะ แบบนี้ เป็นเกณฑ์ในการรักษาสิวของแต่ละคนแต่ทีนี้นะคะสิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดราคาอีกอย่างหนึ่งเรื่องของระยะเวลานะคะคุณอยากรักษาหายเร็วใช่ไหมคะการรักษาของเรามีสองแบบคือแบบผัดเซลล์กับแบบไม่ผัดเซลล์ผัดเซลล์ก็คือการทำให้หน้าลอกๆนะคะยิ่งสุขพูดไว้หลายๆคลิปแล้วนะคะ ถ้าคุณอยากรักษาให้หายเร็วหน้าลอกสิวหายเร็วคุณก็เพิ่มตัวเร่งเซลล์เข้าไปเพื่อให้เกิดหน้าลอกนะตัวเร่งเซลล์นั้นคืออะไรคะก็คือตัวผงเร่งนะคะระยะเวลาคุณอยากหายเร็วคุณก็ต้องเพิ่ม ปริมาณยาเข้าไปอีกนะคะไปเร่งเซลล์สมมุติว่าถ้าคุณอยากหายเร็วคุณเพิ่มตัวผงเร่งเข้าไปอีกตัวนะคะตัวผงเร่งตัวละห้าร้อยเก้าสิบอ่ะยิ่งสุขตีซะหกร้อยเลยนะคะก็เป็นชุดนี้ สามพันหนึ่งร้อย บาทนี่นะคะเรื่องของสิวธรรมชาตินะคะสิวเคมีนะคะก็ ใช้ชุดรักษาแบบนี้เหมือนกันแต่สิวเคมีเขาจะมีในเรื่องของการรักษาสิวเคมีหรือฝ้าเคมีเนี่ยจะหายช้าอาจจะต้องเพิ่ม ปริมาณยาเช่นถ้าใช้สิวเข้มข้นหลอดเดียวอาจจะไม่พออาจจะต้องเพิ่มเป็นสองหลอดก็ต้องบวกราคาเพิ่มเข้าไปนะคะคนที่เป็นฝ้านะคะเป็นฝ้าเคมีเป็นฝ้าฝังลึกก็อาจจะต้องใช้ผงเร่งสองกระปุกอาจจะต้องใช้ ชุดปรับสภาพผิวมากขึ้นราคาก็จะเพิ่มมากขึ้นไปตามสภาพหน้าของแต่ละคนนะแล้วบางคนเป็นทั้งสิวทั้งฝ้า นั่นเห็นไหมคะ มันขึ้นอยู่กับสภาพหน้าของคุณจริงๆ เป็นทั้งสิวทั้งฝ้า คุณก็ต้องรับตัวยาทั้งที่เป็นสิวเข้มข้นก็คือหลอดส้มนะคะ แล้วก็เอ็กตร้าฝ้าเพื่อใช้ในการรักษาด้วย และถ้าคุณอยากจะรักษาให้หายเร็ว คุณก็ต้องเพิ่มผงเร่ง หรือบางคนอยากที่จะรักษาหายเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ต้องทั้งปรับสภาพผิว เอายาไปทาที่บ้าน และรวมถึงนะคะ การลงคอร์สพอกสดด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือนะคะ ราคาที่อยู่กับหน้าของคุณ ดังนั้นราคาที่แท้จริงก็คือหน้าของคุณนั่นเอง หน้าของคุณจะเป็นตัวกำหนดราคาที่แท้จริงนะคะ ระยะเวลาเนี่ยมีผลต่อการรักษาด้วยนะคะ อยากรักษาให้หายไว การรักษาของเรานะคะ เป็นการรักษาสิวเก่าหายไป ฝ้าเก่าหายไปนะคะ แล้วก็เป็นการป้องกันการเกิดสิวใหม่ ควบคุมการเกิดสิวใหม่ด้วย การรักษาแบบนี้เป็นการรักษาแบบของเก่าหายไปของใหม่ก็ไม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นชุดเซตรักษานะคะ ราคาก็จะค่อนข้างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่การรักษาแบบนี้นะคะ จะเป็นการรักษาที่แบบครั้งเดียวจ่ายครั้งเดียว แล้วก็สิวฝ้าก็หายไปครั้งเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งรักษาสิวกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องมานั่งรักษาฝ้ากันอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่ต้องมารักษาสิวเก่าหายไป แล้วต้องมานั่งรักษาสิวใหม่ ต้องมานั่งทำให้หน้าขาวใส ต้องมานั่งทำให้หน้า ชุ่มชื้น แวววาว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะรักษากันไปทีเดียวครั้งเดียวจบเลยนะคะแต่บางคนก็ไม่สามารถที่จะจ่ายในก้อนเดียวได้ในครั้งเดียวได้นะคะ ยิ่งสุขนะคะ เข้าใจ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีงบในการนะคะ ดูแลตัวเองจำกัดนะ ต้องมีภาระเรื่องของการผ่อนบ้าน ผ่อนรถ หรือบางคนมีลูกที่อยู่ในช่วงของการศึกษานะคะ ต้องมีค่าเทอมนะคะ ยิ่งสุขก็มีข้อแนะนำว่านะคะ เราสามารถซื้อเป็นชุดเล็ก ซื้อชุดรักษา รักษาของเก่าให้หายได้ก่อนนะคะ เป็นสิวรักษาสิวให้หายก่อน เป็นฝ้ารักษาฝ้าให้หายก่อนนะ จากนั้นเราค่อยๆทยอยมาซื้อชุดในการควบคุมการเกิดสิวนะคะ ชุดป้องกันการเกิดสิว ชุดควบคุมการเกิดสิวคืออะไรคะ ก็คือกันแดดแป้งค่อยๆทยอยมาซื้อไปนะคะ แล้วก็ชุดบำรุงนะคะ ทำไมเจ้าหน้าที่ศูนย์ของจันทร์สว่างเขาจึงจะต้องจัดชุดเซตใหญ่ให้นะคะ เพราะว่านะคะบางครั้งเนี่ย รักษาหายไปแล้วบางคนนะคะไม่เข้าใจถึงเรื่องของการจะต้องควบคุมการเกิดสิวใหม่นะคะอาจจะละเลยที่นะคะที่จะมาซื้อตัวพวกนี้ไปเพิ่มก็จะทำให้เป็นสิวขึ้นมาได้อย่างบางคนที่ยิ่งสุขบอกนะคะรักษาสิวจนหายไปแล้วยิ่งสุขทำคลิปไปแล้วนะคะแต่กลับตกม้าตายเพราะกันแดดและแป้งนะคะเพราะความไม่เข้าใจนะว่าสิวหายไปแล้วเราก็ยังต้องป้องกันและต้องควบคุมการเกิดสิวด้วยนะคะ เราก็รักษาไว้นะคะ ถึงจะหายช้านะคะแต่ก็ยังดีกว่าไม่เริ่มต้นรักษาเลย ยิ่งสุขมีเคสจะเล่าให้ฟังนะคะเป็นเคสของคุณแม่นะคะคุณแม่คนนี้นะคะเขามาปรึกษายิ่งสุขเรื่องรักษาฝ้าเขาขับมอไซค์รับส่งลูกเช้าเย็นนะเขาเป็นฝ้าแดดนะเขาก็กังวลว่าจะต้องเป็นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะเขาก็มาปรึกษายิ่งสุขว่าเขาจะรักษาด้วยตัวไหนนะคะยิ่งสุขก็จัดชุดรักษาไปให้เขานะคะบอกเขาถึงเรื่องของการรักษาฝ้าเก่าแล้วก็การป้องกันการเกิดฝ้าใหม่ก็จัดชุดไปให้เขาชุดหนึ่งนะคะแต่เขานะก็น่ารักมากๆเลยเขาก็บอกกับยิ่งสุขตรงๆเลยนะคะว่า ยิ่งสุขคะพอดี ยังไม่พร้อมที่จะจ่ายเพราะว่าเดี๋ยวลูกจะต้องเปิดเทอมจะต้องจ่ายค่าเทอมแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงเปิดเทอมด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะ ความเป็นแม่นะคะ อะไรก็ต้องให้ลูกก่อนนะคะแม่เรื่องของแม่ยังไม่สำคัญเท่าเรื่องของลูกนะคะยิ่งสุขก็บอกไม่เป็นไรค่ะถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็มารักษานะคะหรือค่อยๆทยอยซื้อไปทีละตัวสองตัวก็ได้นะ พอหลังจากนั้นนะคะอีกประมาณ เอ่อเขาก็หายไปช่วงหนึ่งนะคะเขาหายไปประมาณ สามสี่ เดือนนะคะเขาก็กลับมานะคะรักษาน่าจะประมาณเดือนกรกฎานะคะที่สุขจำได้เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะเขาได้โบนัสกลางปีมานะคะแต่เขาก็ไม่ได้ซื้อชุดใหญ่ไปรักษานะคะเขาขอทยอยซื้ออตัวรักษาฝ้าไปก่อนนะคะแล้วจากนั้นเขาก็ค่อยๆมาทยอยซื้อกันแดดซื้อแป้งแล้วก็ซื้อตัวบำรุง ทุกวันนี้นะคะ คุณแม่คนนี้ฝ้าหายแล้วนะคะแล้วทุกวันนี้ก็ไม่เป็นฝ้าอีกเลยเขาก็ค่อยๆซื้อไปทีละตัวสองตัวเขาก็ได้รักษาฝ้าตามงบที่เขา ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอที่จะจัดงบให้กับตัวเองได้หรือยังคะถ้าใครที่อยากรักษาแล้วก็อยากรู้ว่าค่ารักษาของตัวเองเท่าไหร่เดินไปที่ศูนย์ใกล้บ้านให้เขาประเมินราคาให้ได้เลยค่ะหรือจะแอดไลน์มาหายิ่งสุขนะคะให้ส่งภาพด้านซ้ายด้านขวาหน้าผากคางนะคะขอเป็นกล้องหลังชัดๆนะคะแล้วก็บอกมาด้วยว่าอยากรักษาแบบผัดเซลล์หรือแบบไม่ผัดเซลล์นะคะยิ่งสุขจะประเมินราคาคร่าวๆให้นะคะเก็บราคานี้ไว้เพื่อใช้เป็นการตัดสินใจในการรักษาต่อไปนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าพร้อมที่จะรักษาก็จะดูแลกันไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะ ก็ช่วยกดแชร์นะคะ กดติดตามให้ยิ่งสุขด้วยนะคะ กดเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ยิ่งสุขต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ